สวัสดีค่ะ สวัสดี FC ทุกท่านเลยนะคะ วันนี้เราก็มาดูเจ้าบุญชูค่ะ จะได้เอากลับบ้านแล้ว ทำสีอะไรเสร็จหมดแล้วค่ะ เหลือแต่เอาไปตกแต่ง คันนี้ยังไม่มีลูกค้านะคะ ขายให้ราคาพิเศษเลย นี่ค่ะ สีชมพู ใครที่ชอบนะ แล้วก็เอา อยากแต่งหน้าเลดอยู่นะ ต้องดูก่อนว่าตอนนี้มันทุนหมดไปเท่าไหร่แล้ว
ทำสีล้นๆอย่างเงี้ย ไม่มีเลสก็สวยไปอีกแบบนะเดิมๆเลย ราคาประหยัดประหยัดครับคันนี้
สีคือของเสียติน
นะ
สีคือของเสียติน
สีเดียวกันเล่นปะ ที่เขาเลือกมามันออกเป็นสีเดียวกันสีปะ
เข้มกว่านี้นิดนึง อันนี้มันเป็นสีชมพู
สีเดียวกันกับซุปเปอร์เกตไหมคันนี้
แต่ที่เลือกเป็นสีม่วงแต่สีนี้ก็สวย
พรุ่งนี้ช่างเขาจะไล่ประกอบ
ทำสีนี้ก็สวยค่ะ แต่ที่เราเลือกมันจะเป็นสีชมพูออกม่วงๆหน่อย เข้มกว่านี้นิดนึงค่ะ แต่สีนี้ก็สวยดี สีชมพูนะคะ ใส่เลสใส่อะไรก็สวยขึ้นแล้วแหละ ดูภายในก่อน โอ้ สูงมากเลย คันนี้ มีหลายหุ้นนะคะ ว่าจะเก็บเอาไว้ใช้เองก็มันก็สูงเกิน เราได้คันใหม่ไปแล้ว ฉะนั้นเอา จะเก็บไว้ใช้เลยค่ะ แต่มีคนจ้องจะซื้อเยอะมากเลยค่ะ เราก็บอกว่าเราจะเก็บเอาไว้ใช้เองค่ะ เพราะว่ารถสภาพดีๆสวยๆมันหายากค่ะ คันนี้คือตรงสเปคที่สุดแล้วค่ะ วันนี้น่าจะมาคุยรายละเอียดกันนะคะ อันนี้มันยังไม่ล้างไม่อะไร มันเลยเป็นอย่างนี้นะคะ เพราะว่ามันก็ ยังไม่สมบูรณ์ ล้อก็ยังถอดออกอยู่ ดูสีเพชรทรงเพชรซี ล้อหายไปไหนเนาะทีเนี้ย
เรื่อง สี จัดเต็มเลย
คัดอีกว่านี่กระทะนี่ ต้องขัดอีกนะนี่
ฮะ
คัดอีกว่านี่กระทะ
ข้างนอกมันเป็นกระทะ ทุบเลดด้วย ข้างนอกนี่จะเป็นกระทะสแตนเลสนะครับ
อันไปใช้ดีละเพราะอันล้อมัน
เรียกของเก็บไปเก็บไป
คัดว่าข้างนอก
เออคัดเป็นเลดอยู่แล้ว พ่นสวยมากครับข้างในเก็บหมดนะครับ
12 ล้อ
เก็บละเอียดยิบเลยครับ งานนี้ข้างในนี่ก็
เหล็กหนาดีอยู่นะคะนี่ เหล็กหนาอยู่ แข็งแรง ดูทรงแข็งแรงอยู่ แน่นปึ๊กเลย ทำสีเนียนเนียนอยู่นะคะ โอ้ยไปกับลงหลงถึงไทยถึงลาว เนียนกับเนียนอยู่หัน นี่ราคาก็มีสาร พูดไทยก็ตกลาว อยู่หลายจังหวัดหลายกันเลย ทั้งสำเนียงทั้งนั่น อันนี้เป็นบันได ถ้าใครไม่อยากได้บันไดก็ถอดออกให้ได้ค่ะ จะเอาแต่แบบหางแบบนี้ก็ได้เลย ทรงเหมือน อู่อะไรนะที่เอาให้ ช่างดู นี่ก็จำไม่ได้ ให้ดูรอบๆคันค่ะ คันนี้มีทะเบียนพร้อมแล้วนะคะ เราก็จะเอาไปเปลี่ยนล้อใหม่ให้ อันนี้ล้อเดิมมัน มากับตัวรถ ราคาพิเศษนะคะ ใครมาก่อนได้ก่อนนะคะ สนใจโทรมาสอบถามได้ค่ะ โอ้ย
ครับ ข้างใน เกือบทุกรายละเอียดเลย ทำได้ดีทำได้ดี ไม้ใหม่นี้ไม่ได้พ่นนะครับ
บ่พ่นติ
เนาะไม่ได้พ่นหรอก
เฮ็ดหยังอีกบัดเนี่ย
ฮะ
สิเฮ็ดหยังอีก
เหลือประกอบ เหลือประกอบอย่างเดียว เหลือประกอบ
บันไดก็ยังไม่ประกอบค่ะ เพิ่งทำสีเสร็จ มันจะเหมือนกระทะแบบนี้อะค่ะ มันต้องขัดอีกนะ เพราะว่าเราเอา คันที่เป็นรถน้ำมันนะเปลี่ยนล้อเอามาใส่คันนี้ค่ะ กระทะอลูมิเนียมหรือเปล่าเขาเรียกว่าอะไร แต่อันนี้เขาถอดล้อไปเก็บไว้ คัน S700 คันนั้นไม่รู้ว่าจะเอาสีไหนนะทีเนี้ย ยังคิดอยู่ ถ้าทำเป็นเหมือนก้านกล้วยนี่ก็ คงจะสวยอยู่นะคะหางสีเหลือง หัวสีดำ แต่มันก็จะเหมือนกับ คันของย่าแก เอาเป็นสีอะไรดีพี่น้องสีเหลืองสวยไหม สีเหลือง ตัดกับสีชมพูนะสวยอยู่นะดู ก็สวยไปอีกแบบ หางสีเหลืองหัวสีชมพู ดูมันตัดกันนะ <laughs> ถ้าจะเอาโทนสีต้องเอาโทนสีเข้ม เพราะว่าเป็นคนชอบสีแบบ จัดๆหน่อย แล้วก็ถังน้ำมันยังไม่ประกอบ เดี๋ยวถ่ายรูปก่อน ทรงมันได้ไหมคะพี่น้อง มันก็ดูสวยอยู่นะ โอเคค่ะพี่น้องสำหรับคลิปนี้ ก็ขอจบไว้เพียงแค่นี้นะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่องเจ๊แอมด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ